มาเรียและอัลวาโรเป็นหนึ่งในคู่รักหลายคู่ที่เข้าร่วมการประชุมครอบครัวโลกครั้งที่ 10 ในกรุงโรม พวกเขาบรรยายถึงบทบาทของปู่ย่าตายายในการถ่ายทอดความเชื่อ พวกเขาเล่าเรื่องของหลานคนหนึ่งของพวกเขาที่ขอล้างบาปเพื่อที่พระเจ้าจะได้ทรงฟังเขามากขึ้น ในขณะที่เขาสวดภาวนาให้มารดาของเขาหายจากอาการป่วย
หลานชายของฉันวิกเตอร์ที่ฉันใช้เป็นตัวอย่างก่อนหน้านี้มาที่บ้านของเราเป็นครั้งคราว และเขาอยู่ด้วยเมื่อเราสวดภาวนาและสวดก่อนรับประทานอาหาร เขาไม่ได้ล้างบาป และเราในฐานะปู่ย่าตายาย ก็ค่อยๆถ่ายทอดเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อทีละเล็กทีละน้อย จนเวลานั้นมาถึง และสิ่งนี้ก็ช่วยเขา ฉันเชื่อว่าปู่ย่าตายายเป็นผู้ถ่ายทอดความเชื่อให้
สามีของมาเรียอัลวาโรก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นกัน พ่อของเขาเข้าร่วมในสงครามกลางเมืองสเปน ในการกดขี่ข่มเหงพระศาสนาจักรคาทอลิก พ่อของอัลวาโรไม่เคยบอกเขาตรงๆว่าเขาทำอะไร แต่เขาถูกจำคุกเป็นเวลา 6 ปีสำหรับการเข้าร่วมในสงคราม เมื่ออัลวาโรอายุได้เพียง 6 เดือน ปอดของเขาติดเชื้ออย่างรุนแรง หลังจากที่พ่อของเขาหมดความหวังในการรักษา เขาวิงวอนพระเจ้าให้ทรงรักษาลูกชายของเขาจนหายเป็นปกติการฟื้นตัวที่อธิบายไม่ได้ของอัลวาโรทำให้พ่อของเขากลับใจ แต่ก็ถูกเพื่อนๆที่ต่อต้านนักบวชปฏิเสธ หลังจากที่เขาพยายามอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น และเมื่อเขาได้กลับใจ เขาพยายามสอนลูกๆเกี่ยวกับความเชื่อ แต่อัลวาโรกับพี่น้องไม่สนใจ และหาทางไปตามเส้นทางของตนเองเพื่อค้นหาความจริงผมไปโบสถ์อีวานเจลิคัน ผมอยู่กับพยานพระยะโฮวา ผมกำลังศึกษาอัลกุรอาน จนกระทั่งวันหนึ่งโดยไม่มีเหตุผลชัดเจน ผมรู้สึกมีความปรารถนาพระเจ้าอย่างมาก มีความสับสนมากมาย เพราะว่าผมไม่ได้ไปวัด ผมต้องโทรไปขอนัดบาทหลวงเพื่อขอแก้บาป ลองนึกภาพความยุ่งเหยิง ผมนึกไม่ถึงว่าวันหนึ่งผมจะมาที่กรุงโรมเพื่อมาเล่าเรื่องของพ่อผม พระเจ้าของผมอัลวาโรมีสูตรง่ายๆในการส่งต่อความศรัทธาให้ลูกหลานของเขา เมื่อพระเจ้าประทานชีวิตที่ยืนยาวให้กับเรา ซึ่งเป็นของประทานไม่ใช่การลงโทษ คุณมีโอกาสมากมายตลอดชีวิตที่จะตระหนักว่า พระเจ้าทรงอยู่กับคุณตลอดทาง และเมื่อคุณเข้าสู่วัยชรา ศรัทธาที่ยิ่งใหญ่นั้น จะสร้างความรักที่เอื้อเฟื้อในตัวคุณ ปู่ย่าตายายจะทำอะไรได้บ้าง ให้ปล่อยออกมาอัลวาโรและมาเรียจะใช้เวลาอีก 2-3 วันในกรุงโรม เพราะพวกเขาได้แบ่งปันเรื่องราวของพวกเขาแล้ว ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องฟังประจักษ์พยานที่เหลือที่จะมอบให้ในการประชุมครอบครัวโลกครั้งที่ 10